สวัสดีครับ ผมนายอดิศรเพียรโยธา นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาพละศึกษาครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Sadanan Promnam นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาพละศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับผม สำหรับนวัตกรรมชิ้นนี้ที่พวกเราสร้างขึ้นมานะครับ มีชื่อว่าห่วงวัดความแม่นยำครับผม หรืออีกชื่อหนึ่งในภาษาอังกฤษก็คือ Accuracy Training Ring ครับผม แล้วจะมีประโยชน์ยังไง ไปฟังอดิศรพูดกันเลยครับ
ส่วนวัตถุประสงค์นะครับที่เราได้สร้างนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ หนึ่งนะครับ เพื่อพัฒนาทักษะความแม่นยำนะครับสองเพื่อพัฒนาศักยภาพในการส่งลูกบาสเกตบอลนะครับ ประโยชน์นะครับที่เราได้สร้างนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ สามารถใช้ ความแม่นยำนะครับในการส่งลูกบาสเกตบอลนะครับ สองนะครับ ก็สามารถใช้ได้หลากหลายชนิดกีฬานะครับ เช่น ฟุตบอล แชร์บอล บาสเกตบอลเนี่ยบาสเกตบอลแล้วก็ เป็นพวกรักบี้หรือว่าชนิดกีฬาอื่นๆ ครับส่วนวิธีการใช้นวัตกรรมของเรานะครับ ทุกคนจะเห็นว่านวัตกรรมของเราสามารถปรับระดับได้นะครับ ก็จะมีระดับอะไรสดานัน
ต่ำกว่าหัวเข่าครับผมระดับเข่าครับ
แล้วก็
แล้วก็
ระดับอกแล้วก็ ระดับศีรษะนะครับ ก็ควรจะเห็นรู วงกลมใหญ่ๆกว้างๆนี่ก็จะใช้สำหรับ
ผู้เล่นพื้นฐานครับผมแล้วก็ มือใหม่ ที่กำลังฝึกการเล่นกีฬาและความแม่นยำสำหรับมือใหม่ครับผม
ครับหรือว่านักกีฬาสมัครเล่นนะครับมือสมัครเล่น
ใช่ครับ
ส่วนเราจะมี วงเล็กวงนี้
รูขนาดเล็กครับ
เพื่อใช้อะไรครับ
ใช้ปรับระดับรูให้เล็กลงเพื่อความท้าทายของนักกีฬาครับและทำให้มันยากขึ้นครับผม
ก็จะเป็น ตัวนี้ก็เป็นของนักกีฬาที่เป็นนักกีฬามืออาชีพนะครับที่เขามีความชำนาญในการส่งลูกบาสเกตบอลก็ เป็นความท้าทายกับเขาครับครับผม
ใช่ครับผม
ครับต่อไปเราจะมาสาธิตสำหรับห่วงมือใหม่นะครับ มาดูกันเลยครับ ก็ผมจะอยู่ห่างจาก นวัตกรรมประมาณ2 เมตรนะครับ ถ้าเราชำนาญในระยะนี้แล้วให้ถอยหลังออกมานะครับ ให้อยู่ห่างจากนวัตกรรมเรา ระยะหนึ่งเลยนะครับก็ห่างพอสมควร ครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะ ไปห่วงเล็ก ครับต่อไปเราจะมาชมสดานันนะครับก็เขาจะมา ชุดเข้าห่วงเล็กนะครับก็เขาจะมีประสบการณ์มากกว่าผมนะครับไปชมกันเลยครับ
ครับในที่เราจะส่งนี่ก็จะเป็นระดับศีรษะนะครับผมส่งในรูเล็กนะครับเริ่มจากใกล้ๆก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะปรับจากระดับศีรษะลงมาเป็นระดับอกนะครับ ก็จะเป็นการถอดน็อตสองตัวแล้วก็จะเลื่อนลงมาในจุดกึ่งกลางนะครับ ดูกันเลย จะส่งในระดับอกอยู่อย่างเงี้ย โอเคเอามาลองกันเลย มันจะอยู่ในระยะที่ไกลกว่าเดิมนะครับ ลองดูกัน ต่อไปเราจะปรับจากระดับอกเป็นระดับเข่านะครับ โอเคสำหรับรูในส่วนล่างเนี่ยนะครับ จะใช้ในสำหรับกีฬาฟุตบอลหรือฟุตซอลก็ได้นะครับรูสำหรับด้านล่างนี่น่าจะใช้กับกีฬาประเภทเท้าครับผม ครับสำหรับนวัตกรรม Accuracy Training Ring นะครับ จะสรุปได้ว่าเป็นไงครับอดิศร
ก็นวัตกรรมของเรานะครับ ก็ จะมีทุกคนก็จะเห็นได้ว่านวัตกรรมของเราก็จะมีความยากง่ายในตัวของมันเอง แล้วก็สามารถปรับระดับความสูงตามที่ คนใช้ผู้ใช้หรือผู้ใช้ต้องการที่จะใช้ฝึกความแม่นยำ และ นวัตกรรมของเราเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ครับแล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดไปอีกได้นะครับ